บางคืน คุณอาจลืมตาค้างอยู่ในห้องเงียบๆ ไม่ได้เศร้าอะไร แค่ไม่หลับ เสียงนาฬิกาเดินเหมือนจะดังขึ้นกว่าปกติ หมอนใบเดิมก็ไม่นุ่มเท่าเมื่อคืนก่อน ทั้งที่ร่างกายเหนื่อย แต่ใจก็ยังวนอยู่กับเรื่องเดิมๆ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกครับ หลายคนโดยเฉพาะในวัยที่ผ่าน 50 มาแล้ว เริ่มรู้สึกว่าการนอนหลับไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่แปลกดี พอหลับไม่สนิทแค่2-3คืน ร่างกายเราก็เริ่มเปลี่ยน อารมณ์ก็เปลี่ยน ความสดชื่นหายไปเงียบๆ คุณอาจเคยลองหลายอย่างแล้ว แอร์เย็น ผ้าห่มอุ่น กลิ่นลาเวนเดอร์ เพลงผ่อนคลาย แต่พอทุกอย่างเงียบลง ใจยังตื่นเหมือนเดิม บางคนเริ่มพึ่งยานอนหลับ เพราะคิดว่าก็แค่คืนสองคืน แต่บางครั้งยานอนหลับก็พาเราหลับ แต่ไม่ได้พาเรากลับมารู้สึกพักจริงๆ ผมอยากชวนคุณลองกลับไปหาสิ่งที่อยู่ใกล้มือมากกว่านั้น สิ่งที่คนไทยใช้กันมานาน ก่อนจะมีเม็ดยา ก่อนจะมีเสียงปลุกจากมือถือ
สูงวัยใจเกินร้อย
สูงวัยใจเกินร้อย
คืนนี้เราจะคุยกันเรื่องสมุนไพรไทย 5 อย่างที่หมอแนะนำจริง และคนธรรมดาก็ใช้ได้ ไม่ใช่แค่ชื่อเรียก แต่รวมถึงวิธีใช้ที่ทำได้จริง ผมจะไม่บอกว่าทุกอย่างต้อง work แต่ผมอยากให้คุณฟังมัน เหมือนเรากำลังหาทางกลับไปหาการนอนดีๆ ด้วยกัน เพราะเมื่อคุณนอนได้ดี ชีวิตทั้งชีวิตก็ดีขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม อีกอย่างที่หลายคนไม่ทันรู้ตัวคือ ยิ่งอายุมากขึ้น การหลับลึกก็ยิ่งหายไปเรื่อยๆ การนอนที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องของเวลานอน แต่มันคือภาวะที่ทั้งใจและกายพร้อมจะพัก แต่พอเราอายุมากขึ้น ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการนอนก็ค่อยๆ ลดลง เมลาโทนินที่เคยพุ่งขึ้นตอนหัวค่ำกลับออกช้ากว่าเดิม วงจรของหลับลึกก็สั้นลง เราเลยตื่นง่าย แม้แค่เสียงฝนตกเบาๆ ในคนวัย 60 ปีขึ้นไป มีถึง 50-70%ที่บอกว่า ฉันไม่เคยหลับลึกมานานแล้ว แล้วพอหลับไม่ลึก ร่างกายก็ซ่อมแซมได้น้อย หัวใจก็เต้นไม่สม่ำเสมอ สมองก็เหนื่อยจากการไม่ได้พักจริงๆ บางคนเริ่มฝันแปลกๆ บางคนเริ่มลืมง่าย บางคนตื่นขึ้นมาแล้วไม่อยากลุกจากเตียงเลย เราอาจจะไม่ได้ป่วย แต่ก็ไม่รู้สึกดีจริงๆ แล้วถ้าเราไม่อยากพึ่งยา เราจะทำอะไรได้บ้าง จริงๆ แล้วสมุนไพรเคยเป็นเพื่อนของการนอนมานานมาก โดยเฉพาะในภูมิภาคบ้านเรา หมอแผนไทยหลายคนแนะนำสมุนไพรบางชนิดให้ผู้สูงวัยที่นอนหลับยาก ไม่ใช่แค่เพราะมันช่วยกล่อมประสาท แต่เพราะมันสอดคล้องกับจังหวะธรรมชาติของร่างกายเราจริงๆ บางตัวไม่ได้ทำให้หลับเร็วทันที แต่ทำให้ใจนิ่ง เลือดไหลเวียนดีขึ้น หรือแม้แต่ช่วยลดธาตุไฟที่ร้อนอยู่ในร่างกาย โดยที่เราไม่รู้ตัว คืนนี้ผมอยากชวนคุณรู้จักสมุนไพร 5 อย่างที่หมอหลายคนแนะนำ และคนธรรมดาก็สามารถใช้ได้ ไม่ต้องเป็นหมอ ไม่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษอะไรเลย ตัวแรกที่อยากเล่าคือขี้เหล็ก ถ้าคุณเคยได้กลิ่นดอกขี้เหล็กต้มใหม่ๆ คุณจะจำมันได้เสมอ มันไม่ใช่กลิ่นหอมแบบดอกไม้ทั่วไป แต่มันขมและนุ่มในแบบที่ทำให้ใจเบาขึ้นอย่างแปลกประหลาด ในดอกและใบขี้เหล็กมีสารที่ชื่อว่าบาราโค เป็นสารธรรมชาติที่ออกฤทธิ์กล่อมประสาทแบบอ่อนๆ ช่วยให้เราสงบลงจากข้างใน มันไม่ใช่ยาที่ทำให้ง่วงทันที แต่พาใจให้ช้าลง เบาลง อย่างค่อยเป็นค่อยไป คุณอาจต้มดอกขี้เหล็กไว้กินกับข้าวสวยอุ่นๆ หรือชงดื่มแบบน้ำต้มตอนหัวค่ำก็ได้ ขอแค่ระวังปริมาณ เพราะมันมีฤทธิ์ระบายด้วย วันละถ้วยเล็กๆก็พอ คุณอาจไม่รู้สึกอะไรในคืนแรก แต่ถ้าลองต่อเนื่องสัก 3-4 วัน ร่างกายจะเริ่มเชื่อใจมันเอง แล้วความตึงเครียดบางอย่างก็จะคลายออกช้าๆ โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม อีกตัวที่หลายคนคุ้นชื่อคือใบบัวบก บางคนรู้จักมันในฐานะสมุนไพรแก้ช้ำใน แต่จริงๆ แล้วมันคือสมุนไพรของความเงียบ ใบบัวบกมีสารแอเซียติโคไซด์ซึ่งมีผลต่อระบบประสาทโดยตรง มันช่วยลดความวิตกกังวล ทำให้สมองผ่อนคลาย หัวใจเต้นช้าลง และใจนิ่งเหมือนผืนน้ำที่ไม่มีลม วิธีง่ายที่สุดคือปั่นสดกับน้ำผึ้งเล็กน้อย ดื่มตอนเย็นหรือหลังมื้อค่ำ อย่าใส่น้ำแข็งเยอะ เพราะมันจะขัดกับฤทธิ์เย็นที่ควรจะได้จากมัน บางคนไม่ชอบรส แต่ถ้าคุณลอง คุณอาจจะรู้สึกว่า นี่คือรสชาติที่ไม่เอะอะ ไม่ดึงความสนใจ แต่เย็นและซื่อสัตย์กับใจคุณ ต่อมาคือสมุนไพรที่บางคนไม่อยากมองแม้แต่ชื่อมะระขี้นก เพราะมันขม ขมจนหลายคนเบื่อหน้า แต่ในความขมนั้นซ่อนฤทธิ์เย็นที่ลึกและมั่นคงเอาไว้ ในตำรับแพทย์แผนไทย มะระขี้นกถูกใช้เพื่อลดธาตุไฟในร่างกาย ซึ่งธาตุไฟนั้นไม่ได้หมายถึงไข้หรือความร้อนทางกายอย่างเดียว แต่มันรวมถึงอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน ความคิดที่ไม่หยุดไหล หรือความกระวนกระวายที่มักมาเยือนก่อนนอน เมื่อธาตุไฟลดลง ร่างกายจะเย็นลง และสมองก็จะค่อยๆ วางตัวลง เหมือนน้ำในแก้วที่นิ่งหลังจากหยุดคน วิธีใช้ก็ง่าย คุณอาจต้มเป็นแกงจืด ยัดไส้หมูสับ หรือลวกกินกับน้ำพริกในมื้อเย็น แต่ต้องระวังไม่ให้เผ็ดหรือร้อนจัดจนเกินไป เพราะนั่นอาจจะเป็นการต่อต้านสิ่งที่มะระพยายามทำให้เรานิ่งลง รสขมของมันอาจไม่อร่อยในคำแรก แต่ถ้าคุณให้เวลากับมัน ร่างกายของคุณจะเริ่มตอบสนอง ราวกับกำลังบอกว่า คืนนี้อาจหลับง่ายขึ้นก็ได้นะ บางคืนแค่ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง ก็เหมือนใจมันเริ่มเย็นลง ถ้าแสงไฟในห้องครัวสลัวสลัวๆคือบรรยากาศของความสงบ กลิ่นของเก๊กฮวยร้อนๆ ก็คงเป็นเสียงเพลงเบาๆ ที่ใจได้ยิน ดอกเก๊กฮวยแห้งมีฤทธิ์คลายประสาท ส่วนพุทราจีนมีคุณสมบัติช่วยบำรุงเลือด พอรวมกันเป็นชาอุ่นๆ มันกลายเป็นเครื่องดื่มที่ทั้งใจและกายยอมรับ ไม่มีคาเฟอีน ไม่มีรสจัด มีเพียงความหอมบางๆ เหมือนต้นไม้ที่ถูกแดดอุ่นตกกระทบ และความหวานเบาๆจากธรรมชาติที่ไม่ต้องเติมอะไรเลย แค่ใช้ดอกเก๊กฮวยแห้งสักหยิบมือ พุทราจีนแห้งสัก2-3ลูก เติมน้ำร้อนแล้วแช่ไว้ราว 5-7 นาที ดื่มก่อนนอนประมาณ 1 ชั่วโมง ไม่ต้องหวานเพิ่ม ไม่ต้องปรุงแต่ง แค่ปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมัน คุณไม่จำเป็นต้องรู้จักสมุนไพรทุกตัวในโลก แค่ได้รู้จักตัวนี้สัก2-3คืน คุณจะเริ่มเชื่อในคำว่า ธรรมดาแต่ได้ผล และยังมีอีกตัวหนึ่งที่ลึกกว่านั้น เหมือนพาใจไปอยู่ในป่าเงียบๆ นั่นคือเห็ดหลินจือ บางคนบอกว่าการนอนดีต้องเริ่มจากการสงบลึก และไม่มีสมุนไพรตัวไหน พาเราไปถึงตรงนั้นได้เร็วเท่ามัน เห็ดหลินจือมีสารไทรเตอร์พีนอยด์ซึ่งช่วยลดความเครียดในระบบประสาท ในขณะที่โสมมีสารจินเซโนไซด์ที่ช่วยปรับสมดุลพลังงานในร่างกาย มันไม่ใช่เครื่องดื่มที่ทำให้ง่วงทันที แต่มันทำให้ร่างกายพร้อมจะพักอย่างมีพลัง วิธีง่ายๆก็คือ ชงเห็ดหลินจืออบแห้งกับน้ำร้อน เติมโสมเล็กน้อย จะใช้แบบผงหรือแห้งก็ได้ ดื่มวันเว้นวัน ไม่ต้องดื่มทุกคืน และเลือกเวลาหัวค่ำไม่ใช่ก่อนนอนทันที สิ่งที่คุณอาจสังเกตได้หลังจากนั้น ไม่ใช่ว่าหลับเร็วขึ้น แต่คือความเงียบในใจที่ชัดขึ้น ร่างกายจะไม่ต่อต้านการพักผ่อน มันจะไม่ดิ้น ไม่ฝืน มันจะวาง และถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าทุกตัวที่เล่ามาดูดีหมด แล้วจะเลือกยังไง นั่นเป็นคำถามธรรมดาที่เกิดกับทุกคน ลองถามตัวเองว่า คืนนี้คุณกำลังเจออะไร
ถ้าคุณกำลังเครียดจากความคิดที่หยุดไม่อยู่ ลองเริ่มจากใบบัวบกหรือขี้เหล็ก ถ้าร่างกายรู้สึกว่าร้อนรุ่ม ตื่นตัวเกินเหตุ มะระอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะ ถ้ารู้สึกอ่อนเพลีย เหมือนเลือดหมุนเวียนไม่ดีนัก พุทราจีนและเก๊กฮวยคือคำตอบ แต่ถ้าใจของคุณนิ่งเกินไป เย็นเกินไป จนไม่อยากหลับ ก็อาจลองเห็ดหลินจือกับโสม ไม่ต้องเลือกให้ถูก ไม่ต้องเป๊ะตามสูตร แค่เริ่มจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าพอจะทำได้วันนี้ ถ้ายังไม่แน่ใจ ลองจดไว้สักนิดว่าคืนไหนคุณใช้อะไร แล้วสังเกตการตอบสนองของร่างกาย ผ่านไป 3 วัน คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นกว่าที่เคย และถ้าคุณอยากเริ่มคืนนี้เลย นี่คือ 3 สูตรง่ายๆ ที่คุณทำได้ทันที โดยไม่ต้องไปหาของไกล ชาเก๊กฮวยกับพุทราจีน เหมาะสำหรับวันเหนื่อยๆ ที่อยากผ่อนคลาย ไม่ต้องเติมน้ำตาล แค่ดื่มตอนหัวค่ำแล้วปล่อยให้กลิ่นมันพาใจเบาลง แกงจืดมะระขี้นก หรือขี้เหล็กต้มจิ้มน้ำพริก กินกับข้าวสวยร้อนๆ แบบไม่เผ็ด ไม่ร้อนจัด จะช่วยให้ร่างกายเย็นลงอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนสูตรพิเศษ เห็ดหลินจือกับโสม ชงน้ำอุ่นวันเว้นวัน เหมาะกับคืนที่ใจไม่นิ่ง ดื่มช้าๆ ไม่รีบ ปล่อยให้มันออกฤทธิ์ลึกถึงระบบประสาท โดยไม่ต้องบอกให้หลับ และถ้าอยากให้สมุนไพรเหล่านี้ทำงานได้ดีที่สุด เราก็ต้องให้พื้นที่แก่มันในใจและกาย สมุนไพรจะไม่เร่ง ไม่บังคับ มันต้องการเพียงเงื่อนไขที่เหมาะสม แค่ 3 อย่างนี้ก็เพียงพอแล้ว ปิดจอมือถือหรือทีวีก่อนนอนสัก1 ชั่วโมง ปรับไฟในห้องให้สลัวลง เหมือนแสงแดดใกล้หมดวัน และงดของหวาน ของทอด หรืออาหารเผ็ดในมื้อเย็น ให้ร่างกายไม่มีสิ่งเร้ามากเกินไปก่อนเข้านอน สิ่งเล็กๆ พวกนี้เหมือนเรากำลังปูที่นอนให้กับใจของเรา ก่อนที่ร่างกายจะหลับจริงๆ คุณอาจไม่ต้องหลับทันทีหลังจบคลิปนี้ก็ได้ คุณอาจยังคงคิดอยู่ อาจยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม แต่อย่างน้อยถ้าคุณเริ่มวางบางอย่างลง ไม่ใช่แค่มือถือ แต่รวมถึงความพยายามจะหลับด้วย คุณจะพบว่าการนอนดีๆ ไม่ได้มาจากการฝืน แต่มาจากวางใจไว้ตรงนั้น แค่ได้ดื่มอะไรอุ่นๆ แค่ใจนิ่งลงนิดหนึ่ง แค่ร่างกายได้รับสัญญาณว่าคุณปลอดภัย แค่นั้นก็พอแล้ว คืนนี้ลองเลือกสมุนไพรสักตัว ไม่ต้องครบ 5 ไม่ต้องเป๊ะตามสูตร แค่เริ่มจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าได้ แล้วอย่าลืมกลับมาเล่าให้เราฟังนะครับว่า คืนนั้นคุณหลับไปตอนนับถึงเลขไหน แล้วพบกันในตอนหน้าที่เราจะคุยกันว่า อาหารเย็นบางอย่างอาจเป็นตัวร้ายที่ทำให้คุณนอนไม่ลึกโดยไม่รู้ตัว ฝันดีครับ